ด้านล่างนี้คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube ตามที่คุณขอภาษาไทยความยาวประมาณ 1,100 คำไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อไม่มีคำว่าโน้ตเปิดด้วยการแนะนำช่อง Auto Verse และปิดท้ายด้วยการขอให้กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Verse แหล่งรวมเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยียานยนต์และการรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก ช่องของเรานำเสนอข้อมูลอย่างละเอียดพร้อมมุมมองที่เข้าใจง่าย เพื่อให้ผู้ชมทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการติดตามความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมรถยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถบ้านรุ่นใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นั่นคือ Toyota Motorhome รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นการผสมผสานความทนทานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีรุ่นล่าสุดของ Toyota เข้าไว้ด้วยกัน รถมอเตอร์โฮมจากโตโยต้ารุ่นปี 2026 ได้รับการพัฒนาบนพื้นฐานขององค์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและไลฟ์สไตล์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของคนยุคใหม่ที่ต้องการการเดินทางที่มีอิสระมากขึ้น โตโยต้ามุ่งเน้นให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว คนทำงานแบบเร่ร่อน หรือคนที่รักการท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งเป็นชีวิตจิตใจ ทำให้รถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถเป็นทั้งยานพาหนะและบ้านเคลื่อนที่ในเวลาเดียวกันได้อย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกของรุ่นนี้มาในดีไซน์ที่ดูแข็งแรง ทนทานแต่ยังคงความทันสมัยตามสไตล์ของโตโยต้า ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่เพิ่มความสว่างและช่วยประหยัดพลังงาน ด้านหน้าใช้กระจังทรงใหม่ที่ช่วยลดแรงต้านลม และกระจกบานกว้างเพื่อช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ตัวถังถูกออกแบบให้มีโครงสร้างแข็งแรงแต่เบาลง ทำให้การควบคุมรถคล่องตัวขึ้นแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ สำหรับรุ่นปี 2026 โตโยต้ายังเพิ่มตัวเลือกสีภายนอกใหม่ที่เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยว โดยเน้นโทนสีที่เป็นธรรมชาติแอร์และกันรอยขีดข่วนมากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์รถมอเตอร์โฮม 2026 มาพร้อมขุมพลังที่ให้สมรรถนะสูงแต่ยังคงความประหยัดเชื้อเพลิงตามเอกลักษณ์ของแบรนด์โตโยต้า โดยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ให้แรงบิดมากขึ้น ทำให้การขับในเส้นทางขึ้นเขาหรือการบรรทุกของหนักทำได้ดีขึ้น ระบบเกียร์ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองเร็วขึ้นและนุ่มนวลขึ้น รวมถึงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในบางรุ่นย่อยที่ทำให้ Toyota Motorhome พร้อมลุยทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงสั่นสะเทือนจากการเดินทางไกลได้ดีขึ้น ทำให้การนั่งโดยสารนานหลายชั่วโมงรู้สึกสบายกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับพื้นที่ที่ถูกจัดสรรอย่างชาญฉลาดเพื่อให้เหมาะกับการใช้ชีวิตในระยะยาว ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุที่ทนทานแต่ยังคงความหรูหราในแบบของโตโยต้า เบาะนั่งแบบปรับเต็มรูปแบบช่วยให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ต้องเดินทางเป็นเวลานาน สำหรับพื้นที่พักผ่อนโตโยต้ามอบความยืดหยุ่นที่ยอดเยี่ยมด้วยเตียงพับได้ พื้นที่โต๊ะทำงานและโซนรับประทานอาหารที่สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้ทันที พื้นที่ครัวในรถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าตู้เย็นไมโครเวฟอ่างล้างจานและตู้เก็บของที่มีความทนทานต่อแรงสั่นสะเทือน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำอาหารจริงจังแม้จะอยู่กลางธรรมชาติ ห้องน้ำภายในกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน พร้อมระบบเพิ่มแรงดันน้ำและระบบระบายอากาศที่ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกแบบไม่อึดอัด ระบบน้ำสะอาดและถังน้ำทิ้งมีความจุใหญ่ขึ้น ทำให้รองรับการเดินทางแบบไม่ต้องค้นหาจุดเติมน้ำบ่อยครั้ง อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะภายในรถ โตโยต้าติดตั้งจอควบคุมกลางขนาดใหญ่ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถได้ทั้งหมด เช่นปริมาณน้ำระบบไฟแบตเตอรี่อุณหภูมิภายในระบบปรับอากาศรวมถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่ทำให้ควบคุมผ่านแอปได้แม้จะอยู่นอกตัวรถ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบตรวจสอบพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ซึ่งสามารถชาร์จไฟได้ตลอดทั้งวันและช่วยลดการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่หลัก ทำให้รองรับการตั้งแคมป์ระยะยาวได้ดียิ่งขึ้น การจัดเก็บของภายในรถก็ถูกให้ความสำคัญอย่างมาก โตโยต้าทำให้มีพื้นที่ใส่อุปกรณ์แคมปิ้งเยอะขึ้น เช่นโต๊ะสนามเก้าอี้เตาแบบพกพาอุปกรณ์ทำอาหาร และสัมภาระอื่นๆ ช่องเก็บของทั้งด้านในและด้านนอกถูกออกแบบอย่างแข็งแรงและล็อกได้แน่นเพื่อความปลอดภัยขณะขับขี่ในเส้นทางขรุขระ ระบบความปลอดภัยของ Toyota Motorhome รุ่นปี 2026 ก็ยังคงมาตรฐานสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคันแบบความละเอียดสูง ระบบช่วยควบคุมรถในทางลาดชันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดซึ่งช่วยให้การควบคุมรถขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ระบบแจ้งเตือนความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่และระบบควบคุมเสถียรภาพของรถช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยรวมแล้ว Toyota Motorhome รุ่นปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ออกแบบมาตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะดวกสบาย เทคโนโลยีความทนทานหรือความคุ้มค่าในการเดินทางระยะไกล มันไม่ใช่เพียงแค่รถแต่คือบ้านเคลื่อนที่ที่สามารถพาเราออกเดินทางไปได้ทุกที่ตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นชายทะเลภูเขาป่าหรือเส้นทางที่ยังไม่เคยมีใครเดินทางไป รถรุ่นนี้คือคำตอบของคนรักอิสระอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบการรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้กับช่อง Auto Verse เพื่อไม่พลาดเนื้อหาอัปเดตใหม่ของเราในทุกสัปดาห์